กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Little Nightmare กันอีกแล้ว เย้ อุ้ยลบลบลบจาก part ที่แล้วนะครับผมพอดีผมนั้น เรียกได้ว่าจัดโต๊ะผิดที่ผิดทางไปหน่อยนะไมค์นี่ใกล้ปากเกินไปทำให้เสียงแตกนะผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ fan art ของน้องๆด้วยนะฮะวาดกันมาน่ารักเหลือเกินนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับผมเฮ้ยวิ่งไปเลย ขึ้นบันไดไปโอเคความเดิมจากตอนที่แล้วนี่เราไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนอยู่ดีแหละฮะ <laughs> เราไม่มีข้อมูลมากเลยนะอุ้ยข้างบนขึ้นได้แต่ทีนี้ก็ไปได้เหมือนกันหรือเปล่า ไปได้หรือเปล่า อุ้ย อุ้ย สวัสดีครับ เฮ้ย ไอ้น้อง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 มานี่มานี่มานี่ ไปไหนแล้ว เข้าไปในนี้ซะแล้วเปิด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  น้อง น้องมาทำอะไรในนั้นล่ะนะลูก มานี่มา น้องเลย ชิบ อ้าว ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอแย่จังทำอะไรไม่ได้เลย โอเค ฮะ โอ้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  โอเคโอเคฉันพอจะเข้าใจแล้วฮ่าฮ่ามานี่สิ เอ้ยเอ้ยอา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 อือ เย่จะได้ตามน้องไปได้น้อง หัวเห็ด อยู่ตรงนี้หรือเปล่าลูกอุ้ยนี่นี่หัวเห็ดอยู่นี่หัวเห็ด มานี่มา มานี่มาหัวเห็ด มานี่มานี่มานี่ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว วิ่งเร็วจัง แล้วนี่มันอะไรอ่ะ ฮึบ มีปุ่มตรงนี้ด้วยถ้ากดแล้วจะมีอะไร กดได้ไหม โอ้ย กด อืออุ้ย เฮ้ย รูปเด็ก สองคนเด็กสองคนเขาทำไมฮะ โอเค ไม่น่ามีอะไรน่าจะแค่มาดูเฉย น้องกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้ววะ นี่บ้าจริงเฮ้ยนี่ไงนี่ไงมานี่กลับมานี่มาให้กอดไซดี ผมไปรู้มาว่าตัวเอกของเราชื่อซิกนะฮะแล้วน้องเป็นผู้หญิงนะครับผมตัวเอกของเรา โอเคส่วนพวกนี้จะชื่อว่าโนมมานี่ไม่กอดไซดีนี่แน่ กอดเลยเป็นไงมานี่มานี่ไปด้วยกัน ไปด้วยกันเถอะนะคนดีเอามานี่แหละขี้เกียจอุ้มแหละไปดีกว่าไปก่อนนะ เอาแล้วเจาะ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 อุ้ย อะไรกันนี่อุ้ย โอ้ ข้างบนนี่เหมือนจะเป็นทำไมบ้านมันดูทรงญี่ปุ่นจังโอเค ไปครับปั๊บอุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่ง ไปไหนละในนี้เหรอ ฮัลโหลน้องหนู น้องหนูคะอยู่ในนี้หรือเปล่า อยู่ตรงไหนเอ่ยอุ้ย กุญแจอย่างนั้นเหรอ ป้าจริงเชียวกุญแจกุญแจกุญแจมีคันโยกตรงนี้แต่ว่าเราไปเอื้อมไปไม่ถึงเอากระเป๋ามา กระเป๋าหนักเหลือเกิน โอ้โห กระเป๋าใครวะเนี่ยมันเริ่มเทิมเลยใหญ่กว่าตัวเราอีกโอเคชึบ แล้วก็อึบ ดึงอื้อเฮ้ยอันนั้นมันคือที่นอนนี่ ที่นอนมาเริ่มเทิมเลย โอเคไปเฮ้ยนั่นกุญแจ ซ้ายมือซ้ายมือกุญแจ อู้แล้วนั่นรูปใครวะเนี่ยเฮ้ยมีรูปน้องหัวเห็ดเต็มไปหมดเลย ว้าว ชึบแล้วก็ยังไงต่อ ฮึบ อือ โอเค ข้างบนนี่ไปได้ไหมเนี่ยไปได้ตรงนี้มีอะไรอ่ะ มีกระดาษทิชชู่มี ตุ๊กตา ตุ๊กตานี้อีกแล้วอ่ะ โยนแม่ง โยนแล้วมันมีอะไรเซฟไม่รู้เว้ย โอเค ลงไปดีกว่ากุญแจ มับ ไปไขประตูกันไปดีกว่าน้องซิกโยนได้ไหมเนี่ยโยนขึ้นไปได้ไหมมันปีนไม่ได้ยี่แย่ ไปอย่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บขอไขหน่อย นี่แน่ เย่หยิบกุญแจไปด้วยเอ้ยเอา ไปนู่น โอเค จึ๊บ โอ้ยมีอะไรอยู่ด้วย มันนั่นอะไรอ่ะตุ๊กตา มันมีตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ กดไงอะ เราจะกดปุ่มนั้นยังไง โอเคโอเคคือก็ไม่คิดว่ามันจะได้เรื่องเฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบเงียบ เงียบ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  ไปนู่นโอเค ที่นี่มันที่ไหนล่ะเนี่ย อ๋อต้องเอาไอ้ลิงนั้นมาโยนอีกทีหนึ่งมานี่เจ้าลิงเจ้าตุ๊กตาลิงตัวน้อย ก็โยนใส่ปุ่มเย้ เยี่ยมลิฟต์นี้มันจะลงไปไหนนะแล้วอันนี้ล่ะทำอะไรได้ไหมเนี่ย ทำอะไรไม่ได้นะฮะมันเหมือนจะเป็นกรงที่สามารถเปิดได้แต่ว่าทำอะไรไม่ได้แง่แย่จัง นี่ฮะน้องซิกของเรานะครับผม น้องเป็นผู้หญิงนะฮะ บอกอีกทีหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่าภาค2นั้นจะมาตอนไหนนะครับ ก็ถ้ามีก็จะเล่นนะฮะ อุ้ยมีหนูด้วยเมื่อกี้หนูอุ้ยอุ้ยหิวหิว โอ้ไออีกแล้วโอ้หิวอีกแล้ว part ที่เราเพิ่งกินไปหิวอีกแล้วไม่นะ โอ้ยหนูหนูหนูเต็มไปหมด โอ้ยหิว คราวนี้จะ โอ้ยหิวจังเลยคราวนี้ไม่น่ามีอะไรให้กินแล้วอ่ะ เฮ้ยไฟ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 ใช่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  หมอบลงหมอบลงจุดไฟจุดไฟ นี่แน่เป็นจุด save นะฮะ โอเค อุ้ยโอ้ยหิวโอ้ยหิวมาก โอ้โห โอ้ยร้องแล้วอะน้องร้องแล้วไม่เอาไม่เอาอย่าเป็นอะไรไปโอ้โหเดินกุมท้องโอ้ยหิวเหลือเกินหิวเหลือเกิน หิวเหลือเกิน เฮ้ย กับดักหนู ทำไมอะคือจะให้กินเหรอ แต่นั่นมันเนื้อดิบนะ แต่น้องไม่ไหวแล้วอะต้องกินใช่ไหมอะ กินก็ได้ โอเคกิน โอเคน่าจะบรรเทาความหิวไปได้หน่อยนึง เฮ้ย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  Oh my god Oh my กูอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โหแขนโหมือ นี่มันเอาเด็กไปแล้วไม่ ซิกตื่นแล้วลูก ซิก คือในกรงมันขังเด็กไว้ทำไมอ่ะ กระแทกกระแทก กระแทกกระแทกกระแทกกระทันกระแทกอุ้ย เปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ยพวกนาย พวกนาย เอ้ย ดึงมา เราช่วยนายเองพวกมันเอาเด็กไปทำอะไรนายบอกเราทีพวกนาย นายได้ยินฉันไหม สวัสดีฉันชื่อซิกว่าเอ้ยไม่ตอบ นายอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยว ฉันจะหาวิธีช่วยนายเอง ทางนี้ไปไหนได้บ้างอ่ะอุ้ย โอ้มีที่จุดไฟเยี่ยม อุ้ย อู้อุ้มไปด้วยด้วยสุดยอดไปเลย มันทำเอาไว้ทำอะไรอะตรงเนี้ยหรือว่าไอ้ทางนั้นมันคือทางที่เราเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี้ ไม่ทราบเหมือนกันนะ มันว่านายมันหลบตรงนี้ เดี๋ยวโดนลากไปมันเอาเด็กไปทำอะไรอ่ะเอาไปกินเหรอ หยีมากเลยอ่ะ โอเค พวกนายเฮ้ยมีคันโยกตรงนี้อ๋อโอเค เราดึงกันอื่นได้ไหมเราไม่อยากดึงเด็กคนนั้นมาเลยอ่ะขอยืมหน่อยนะ โทษทีนะชืบชืบลากมา ฉันขอโทษฉันต้องใช้ที่ยืนฮึบ โอเค กระโดดฮึบ โอ้ อ๋อมันรีบปิดซะด้วย ผมจะช่วยเด็กคนนี้ยังไงดีวะเนี่ยหรือว่าช่วยไม่ได้ ว่าจริงฉันขอโทษโอเค ทีนี้ก็เหวี่ยงใช่ไหมเพราะว่าผมจาก common sense นะเว้ยมันคือ วิ่งไปแม่งไม่น่าทันแน่ๆต้องเหวี่ยง swing and space bar to jump นี่ไง ชืบ ชืบชืบฮึบไปแล้ว อึ๊บ โอเค ฉันขอโทษนะ ไปแล้ว ต้องเอาชีวิตรอดอยู่เหมือนกันทำอะไรได้บ้างวะตรงนี้มาทางนี้ก็ไม่มีอะไรต้องทำอะไรอ่ะหาแป๊บหนึ่งท่อตรงนี้เหรอไม่ใช่ หรือว่าปีนตรงนี้โอ้โหใช่ด้วยใช่ด้วย อู้ข้างบน โอเค จุดไฟ เฮ้ย นี่มันเครื่องประหารเครื่องตัดหัว จี ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไม้มันลั่นเดี๋ยวเรารู้เดี๋ยวโดนรู้ว่ามีมาว่าเรามา ทางนี้มีอะไรหรือเปล่า ทางนี้ไม่มีอะไรนะโอเค ไปไปรอดไปรอดไปรอดไป ชึบอุ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ขึ้นไปก็ไม่ได้ที่นี่คือเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเอาเด็กไป เอาเด็ก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไม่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  มันเอาเด็กไปทำมัมมี่ทำไมวะเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้า กูต้องไปไหนอ่ะ เออโดนจับ โอเค รอดูพฤติกรรมมันก่อนนะตอนนี้ มันจับเด็กคนนั้นไปทำมัมมี่แล้วก็เอามาพันผ้าแล้วไงต่อแล้วมันก็ เอาไป แขวน โหมันเอามาเรื่อยๆเลย ไม้ลั่น อ๋อต้องเหยียบตรงผ้าเห็นไหมฮะ เหยียบผ้ามันไม่รู้แต่ถ้าเหยียบไม้มันดังไง อ๋อเข้าใจละ อู้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเหยียบไม้เหยียบไม้ดังลั่นโอเคโอเคเหยียบผ้าเหยียบผ้าเหยียบผ้า โอเคโอเคมันไม่รู้อะถ้าเราเหยียบผ้ามันจะไม่รู้ เนี่ยเหยียบผ้าเหยียบผ้า เราอยู่บนผ้าเรามันไม่รู้ไม่รู้เนี่ยไม่รู้ มันไวต่อเสียงฮะเมื่อกี้เราเหยียบไม้แล้วมันเสียงไม้ลั่นไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงไปแล้วไปแล้วไปละกูไปละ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 อู้ อู้ อู้ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวมานี่อันนี้มาใส่เข้าไป แล้วก็ โอ้โหเสียงดังเหลือเกินนะเนี่ยนะ ว้ายอุ้ยไปแล้ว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 โอ้ยอย่าตามมาอย่าตามไปลุงโอ้โอ้ยระบัดโอ้ยที่ไหนวะเนี่ย ไปแล้วโอ้ โอ้ โอ้โหแม่งไวต่อเสียงสัสๆอุ้ย รองเท้า โอ้ my god โอเคจุดไฟเงียบๆแล้วนี่อะไรเนี่ย ทางขึ้นไปไหนวะเนี่ยลองปีนขึ้นไปดูอะ อุ้ย น้อง น้องหัวเห็ด โอ้ยผมจะขึ้นไปหาน้องยังไงอะ น้องโอ้ shit โอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะ อุ้ย รองเท้าเพียบเลยโอ้โหรองเท้าเต็มไปหมดเลยไปแล้วเอ้ย โอเค ไปแล้ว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 เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยอะไรเดี๋ยวเฮ้ย ไปแล้วไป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 ขึ้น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 อันนี้ ฮึบไปแล้ว เอออย่าเข้ามาอ้า อ้า อ้า โอเคไปแล้วเฮ้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ มันคืออะไร โอเคไปไปไป มีหนูด้วยอ่ะ อุ้ยมีกับดักหนู เราไม่ควรไปยุ่งกับแม่งอย่างยิ่งเลย โอ้ยหนูเพียบเลย ไปดีกว่ารีบไปว้ายว้ายใหญ่ สไลด์เอ้ยโอเคไปไปไปวิ่ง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  อย่าเข้ามา อย่าตามกูมา เดี๋ยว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 โอเคเข้ามาหลบในกล่องเข้ามาหลบในกล่อง โอเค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  โอ้ my god โอ้โหดูมันโอ้ปิดลิฟต์ด้วยไงล่ะ เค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 มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเราแต่ว่า มันไวต่อเสียงสุดๆมันไวต่อเสียงมันไวต่อเสียง กูแอบบนนี้เลยแล้วกัน มึงไม่เห็นกูหรอก เฮ้ยน้อง อุ้ยน้อง เฮ้ยมันตามน้องไปแล้ว โอเค มันตามน้องไปแล้วมันตามน้องไปแล้ว โอ้นี่มัน ตุ๊กตาลิง เอาไงดีอ่ะ มันตามน้องๆไปแล้วอ่ะน้องเห็ดอ่ะ ไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย เดินวนรอบหนึ่งแป๊บหนึ่งดูก่อน โอเค ดันดีกว่าดันไป ดันไม่ได้อ่ะทำไมดันไม่ได้วะ บ้าเอ้ยทำอะไรต่อวะเนี่ย ผมต้องดันไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันมีตรงไหนที่มันต้องเงยหน้าขึ้นดูปะ เอ้ยมันไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ โอเค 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 มีอย่างนี้ก็ไม่บอก แล้วเมื่อกี้นี้ผมเห็น อุ้ยน้อง น้อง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 อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี อุ้ยโอ้โหไอ้ลุง ไอ้ลุง ลุงอย่าเพิ่งลุงอย่าเพิ่งลุงอย่าเพิ่งนะลุงมึงใจเย็นเลยอย่าทำอะไรน้องเห็ดอย่ามาทำอะไรน้องเห็ดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมต้องเดินไปฝั่งนู้นหรือเปล่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ย ตุ๊กตานี้อีกแล้วอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เอามาโยนได้ไหม โยนแม่งเลยนี่แน่ เออได้ยินเปล่า ไม่ได้ยินว่ะ แม่งเอ้ยจะต้องขึ้นไปตรงไหนวะเนี่ย หลงทาง หลงทางแบบจริงจัง โอ้ยโอเคเฮ้ย ทำอะไร โอเคโอเคนู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่น เออนั่นแหละนั่นแหละตามไปตามเสียงไปตามเสียงไปโอเคโอเคโอเคมันตามเสียงอยู่มันตามเสียงอยู่มันตามเสียงอยู่ ผมต้องรีบผมต้องรีบไปผมต้องรีบไปขึ้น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  เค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 อุ้ย ทำของหล่น ทำของหล่นทำของหล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดัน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 สิดันดันเออดัน โอเคโอเคกูไปละกูไปละกูไปละเว้ยโอเค อู้ไปแล้วไปแล้วโอ้โหเล่นไอ้ลุงนี่แม่ง ตามันตาบอดอะ โหผมนี่ไม่กล้าพูดอะไรเยอะเลย โอเคไปต่อน้องน้องหัวเห็ด หัวเห็ด <gasps> มึงมาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ลุง ไอ้ลุง โอ้ไม่มีผ้าแล้ว โอ้ไม้ลั่นไม้ลั่นโอ้โหไม้ลั่นอ๋อ เสียงมันช่างบาดใจ โอ้ย my god กดดันเหลือเกิน อุ๊ยโอ้ชิบ ชิบหาย <gasps> อยู่ตรงผ้าอยู่ตรงผ้า ถ้าอยู่ตรงผ้ามันจะเงียบๆฮะ ไปแล้วกูไปแล้วไอ้ลุงไม่ทันกูหรอกกูไปแล้วอุ้ยนี่นี่นี่มันเป็นเสียงเสียงนาฬิกา โอเค นี่มานี่เอามานี่เอามานี่รองเท้ามา อย่าหันมือมาทางนี้นะไอ้สัส โยนโยนโยน โอเคกูไปละกูไปแล้วเว้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยวิ่ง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 ต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่ง เดี๋ยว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  เออ ไม่ได้ยินนะดิไม่ได้ยินนะดิกูไปแล้ว โอเคโอเคโอเค ไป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  ทางไหนต่อวะ ทางไหนต่อวะปีนขึ้นหนังสือ เอ้ยอะไรแขวนอยู่ข้างบนวะน่ะ โอ้โห ฮึบ อุ้ย โอเคปีนทางนี้ได้ปะวะ โอเคปีนทางนี้จึ๊บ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 ปีนไปปีนไปปีนไป โอเค ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปดิโอเคขึ้นได้อยู่ อ๋อนี่ไงจุดไฟก่อนจุดไฟ ชืบ โอเควิ่งกระโดด อุ้ย มีเสียงเปียโน ปึ๊บโอเคเฮ้ยเสียงอะไรวะเมื่อกี้ตั้งแต่ที่มีเสียงเปียโนดังตึ้งแล้วมันก็มี <gasps> Oh my god Oh my fucking god ตรงนั้นมีอะไรด้วยโหนี่คือเราต้องเดินตามมันเหรอ Seriously เฮ้ย ไม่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 ลง ไม่ลงไม่ อุ้ยวันนี้วันนี้วันนี้เดินดีๆเดินดีๆ อุ้ย อุ้ย นี่ไปทางนู้นไปทางนู้นเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไปทางนู้นไปทางนู้นเออ yes ไปทางนู้นเออ ไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไป งงอะดิงงอะดิงงอะดิทำไมมีของอยู่งงอะดิ งงอะดิอยู่ดีมีของตกงงอะดิ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย อย่านะนี่นี่เอาของวางให้เอาของวางให้ กูมาอยู่ที่ไหนแล้ววันนี้โอ้โหปีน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  ขึ้นไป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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูเข้าห้องนี้แล้วโอเค เฮ้ยได้นี่แล้วได้นี่แล้ว กลับไงอะผมไม่แน่ใจว่ามันจะต้องทำยังไงอะ อันนี้เหรอ โยนเออ ไม่ใช่อะเฮ้ยตรงนี้มีปุ่ม ใช่ไหมกด เฮ้ย โอเคโอเคน่าจะล่อมาได้ ใช่หรือเปล่า ใช่ปะวะ ดูดิ ขออนุญาตนะครับ กูไปละไปแล้ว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  ไปแล้ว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 โอเคโอเคโอเค เยี่ยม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 กลับบ้านมา กลับห้องมาโอเคใส่คันโยกใส่คันโยกฮึบ จับหมุน โอ้โหเสียงหมุน หมุนเร็ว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  โอเคไปแล้วไปแล้ว ฮึบกระโดดเอ้ยเกาะไว้โอเคเก่งมากเก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากเลยซิกเก่งมากฮึบไปแล้วโอเค เยี่ยมยอดซิกไป โอเค โอ้เรามาอยู่ที่ไหนอีกเนี่ยอ๋อ แก๊สอันนี้คืออะไร ผมว่าไม่น่าจะโดนได้แน่ๆเลย เอาไงดีวะ มีอะไรใช้ไหมแถวนี้หนังสือ เก็บไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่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  ดึงมาดึงมาโอเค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  นี่นี่นี่ เราได้นี่มากันแก๊สแล้ว โอเคเดี๋ยวเขาใกล้เยอะ ทีนี้ก็ไปฝั่งนี้แล้วก็เฮ้ยดัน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  โอเค ทีนี้ก็กระโดดขึ้นไป ไปแล้วชึบนี่เป็นไง โอเคแต่ก็โอ้ต้องใช้อีกต้องใช้อีกมานี่เลยเจ้ารถราง เอ้ย โอเค อย่าเพิ่งไหลไปนะ ฮึบไปละ ย่า โอเคเยี่ยม โอ้ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย มันเอาเด็กไปทำมัมมี่ทำไมวะไม่เข้าใจ แล้วมันก็แขวนไว้ไหนก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ย นี่คืออะไร อุ้ยเรามาที่ไหนแล้ววะเนี่ย ลึกลับเหลือเกิน ที่แห่งนี้ ด้วยพลังแห่งซิปโป้ฉันจะอู้มีที่จุดไฟ เยี่ยม เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นรูอะไรสักอย่าง หนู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  เราโดนไอตัวแขนยาวนั้นไล่ล่าแล้วแหละ อุ้ยอุ้ย กู โอ้ยโอ้ยเจอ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 กูจำแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไลด์ชึบ โอเค ไปทางไหน ไปทางไหน ไปทางไหนต่อ คือมาวันนี้ ก็ไม่ใช่ไปทางไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมมันกลับไปจับเหล็ก เดี๋ยวมัน ผมว่าใช่ผมว่าน่าจะใช่ จึ๊บเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เอาไม้มาเอาไม้มาตีมือ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละไอ้โดนจับ โอเคเรารู้แล้วเรารู้แล้วครับเรารู้แล้วเรารู้แล้วว่าต้องดึงเหล็กนะโอเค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  จับดึง โอเคโอเค โอเคพอได้พอได้พอได้พอเข้าใจละพอเข้าใจละ พอรู้แก้วละกูรู้แก้วแล้วมา มา โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วฮึบดึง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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้แขนขาด แขนขาดแขนขาดแขนเฮ้ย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  มึงตายได้แล้วนะ แขนแม่งขาด ก็ไม่ได้ ก็ไม่นึกว่าประตูมันจะหนักขนาดนั้นกูไปก็ได้โอ้ โอ้แขนขาดอ๋อแขนขาดเสียวแขนเลยเมื่อกี้นี้ แล้วมือแม่งมีการแบบกระยิกกระยีกระยิกกระยีตามมาด้วยนะอือหือ อ๋อ โอ้น่ากลัวโอเค น่าจะจบ chapter 2ไปเป็นที่เรียบร้อย เอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเป็นด้วยนี้ก่อนนะผมขอบคุณสำหรับ fan art มากๆเลยนะฮะทุกอันนี้น่ารักหมดเลยนะผมแต่ผมจะ คัดมาใส่ในคลิปเฉพาะอันที่ผมชอบที่สุดนะครับผมโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอลาไปเป็นด้วยนี้ก่อนนะผมไว้เจอกัน part หน้าครับผม สวัสดีครับ